นไปไหนสนดูสิคะข้างนี้ไหนคุณพี่หมุน
โอ้ ย
อะไรวะ
เก็บแรงไว้แหล่นะครับ
<laughs> จะแหลกแล้ว
แหม
ร่อนอยู่นั่นในกระจาดหมากจะทิ่มหน้าอยู่แล้ว
ไม่เอาหน้าหลบไปล่ะ ยุ่งจริงๆเลย
แม่สน
คุณพี่คะ
เป็นไงอะฮะไม่ได้เจอกันเป็นเดือนเลย
ค่ะ ค่ะคุณพี่ให้สนเกาะนี้ชื่นใจหน่อยนะคะ
เออ ไม่สน เดี๋ยวไม่ได้อยู่แค่สองคนนะมีคุณแม่อยู่ด้วย แต่ว่าเดี๋ยววันนี้วันเกิดใช่ไหม
ค่ะคุณพี่
พี่มีอะไรจะให้
อะไรล่ะคะคุณพี่
นะ โอ้ยวันเกิด
เอ้ย
อุ้ยตายแล้ว
จะจัดกันตรงนี้เลยเหรอครับ โอ้โหจัดแจงเลยเหรอครับเนี่ยโอ้โห
เออ
มีดอกไม้มาให้
ว้าย คุณพี่ทำไมน่ารักจังเลยให้ตั้งหลายดอกแน่
ตอนนี้เอาไปก่อนเลยทั้งพุ่ม นะ
ค่ะ
เดี๋ยวกลับไปบ้านก็จะกี่ดอกก็เดี๋ยวค่อยนับกันเรา
เดี๋ยวค่อยนับกันที่บ้าน
ค่ะ
เอาออกมานับ
สุขสันต์วันเกิด
ขอบคุณค่ะ
ให้มีความสุขมากๆให้สุขภาพแข็งแรงโชคดีแล้วนะที่มีผัวดีทุกวันนี้ เก็บรักษาผัวคนนี้เอาไว้ให้ดีที่สุดนะ
ค่ะคุณพี่ ค่ะคุณพี่แบบนี้จะไม่รักได้ยังไงล่ะคะป้าค่ะมา
อ่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เอาวางไปก่อนจ้าคุณแม่คุณแม่ไหว้คุณแม่ซะหน่อย
ไม่ให้ตรงให้ตังเมียเขาบ้างเลย
ค่ะ
ฮะ
ฝากหน่อย
เงินทองไม่สำคัญทุกวันนี้ ทั้งชีวิตให้เขาหมดทุกอย่างแล้ว
โอ้
นะ
สาธุพูดไปก็บาปปาก
ถ้าอย่างนั้นอย่าพูด ตาย